เทคสอง ต้ม
พอก่อน
ฮะ
น้องก็กืดถ้าสมมติน้องไปอย่างนั้นน้องก็อย่าบ่ตายแล้วก็ขนาดปลาเลือนน่ะ
บอบออันนี้อันนี้ตำรวจว่าคุ้ม
เฮ้ยไม่เราว่ะมึงอะ หน้าขาวจน
ถามว่า
ไม่รอชิบหายแล้ว
เอ๊ะตามแล้วไอ้ผงเนี่ยป๋า ห้วยไรอ่ะเขามันรุดมันก็อีเลดี้มาอุ้มมันก็
โอ้โหวันนี้หน่อยพี่
เขาเนี่ยเสียน้ำมันรถ
วันนี้ไม่เป็นไรนะ
ออก
ปล่อยตามสบายวันนี้
ผลกระจกอ่ะน้องไปอะไรน้องอะไร
ก็มันแค่ นานๆเจอกันนะเนี่ยแต่ยังไม่ครบทีมพี่
โอ้ยดาวละไม่จริงนะ
ยังไม่ครบทีมนั่นช่างอะไรวะ
กำเดียวหน่อยนะนี่น้ำมันถูกมดถังอ่ะ
หัวหน้าทีมพี่
ป๋า
ถ้าแกไปกินเหล้าแกก็ม่วนอยู่แล้ว
อ้อมแต่มามอนโนราชมาอดห้วยไร
นี่เห็นไหมหัวหน้าทีมครับพี่นี่ก็ไม่รู้นะ
สันดาน
ยังไม่รู้จักชื่อด้วย
บ่งอมมาบ้านเฮา
วันนี้เรามาเที่ยวกัน
แกก็แบบ
วันอาทิตย์เจอกันรอบหนึ่งครับพี่
แกมีก้าของแกอยู่แกแปลงแกเนี่ยเอาไม้ไป
ก็จะประมาณหก
นั่นแหละ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย
ไม่รู้ใครเป็นใครเลยงงอะ
ไปกับแบกกันร้อนเหรอวะ
คนเอาไปมีติ้งต้องช่วยกัน
ติด
เห็นไหมล่ะเอามากันเพียบเลยวันนี้ชอบครับพี่ ผมอยู่ไหนไม่รู้
เนี่ยเราขับรถช่วยกันนี่
หายไปกับเขาแล้วมั้ง อีแจ้นเหรอ
ผมเนี่ยละ
อีแจ้นอยู่นี่
แล้วกะ บาวีกับผมมีคนช่วย บาวีกับอย่าพ้องจะช่วยแล้วก็อี
ครับจะครบแล้วเนี่ย จะแข่งมันวันไหนไม่รู้ แต่ทีมรอ
เออ
วันนี้ประชุมครับพี่
สามร้อยมันก็รถเมียคนต้มขี่ไปปุ๊บจอดจอด ครับกูเกียดไปแล้วกูอีกก็ขอมาบ้านแล้วเราเล่นแล้ว
เนี่ย
เออ นั่นที่กูห่วงเมียมั้งค่ะ
แต่น้องไปล่องกวางลูกแจ๊ค
เอออ่าอะไรบายมาเลยไอ้ไอ้บิ๊กเดินโดนมาละ
น้อง น้องไปล่องกวาง
อ่าฟังมัน
น้อง ไปเตะปีวีเตะปีหงอ่ะ
อ่า
ดกดก
สองคนนี้ขึ้นก่อนแล้วน้องขึ้นเตะ
อ่า
เจ้าป๋า
แล้วน้องไปจอด
ประธานคนใหม่
แล้วล้อล้อน้องล้อไอ้เติน
หัวหน้า
พ่อมันเป็นรถสร้างน้อง
อันนั้นหัวหน้าครับหัวหน้าแก๊งเลยเนี่ย
เดินไปไอ้แฟงอันนี้ปุ๊บล้ออยู่ขึ้นม้วนเลยพี่ลูกแจ๊ค
ขอเน้นสักหน่อย
น้องไปอ่ะปีวีปีหงไปเตอร์เอะ
เนี่ยช่างไม้ก็เก่งอยู่แล้ว
ไล่น้องไอ้เตินมันรถมันไฟมันนอกนะ
วันนี้ไม่รู้ว่ารวมศึกษาอยู่ รวมทีมว่าจะแข่งขันกันในดี
ครับครับแหมปุ๊บต้องลงมาเตยแล้วน้องไปต่อ ไอ้แฟนกับเมียมันมันจะไปเออเออไปเลยไอ้น้องไปเลยเดี๋ยวพี่มาเตยหายน้องพ่อน้องวางไอ้น้องนี่
ป๋ามาหน่อยวันนี้เนาะ
พ่อเป็นรถสร้างน้องเลย
มันคือว่า
แต่น้องแต่น้องมาละนะน้องดีละ
ถึงนู่นแล้วครับพี่
โอ้ถ้าไปมีตติ้งน้องบุดีละกัน
มาละมาละ
เขาบุจีได้รางวัลเนี่ยแค่เขาไปลงชั้นสาม